สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดูช่องArmchar Officialครับมีลิงขึ้นต้นมะพร้าวครับเอ้ยไม่ใช่ต้นมะพร้าวครับต้นยางครับ
เหล่าผมไง
<laughs> ดูครับสุดยอดไหมครับแม่ ดูนะครับนี่สูงมากครับเพื่อน ต้น เราเอาไม้ยางนี่ออกนะครับ นู่นๆไกลขึ้นมาอีกครับ สูงมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูครับ งานผู้ชาย แต่ผู้หญิงทำ
ผู้ชายทำอะไรคะ
<laughs> มีเสียงออกมาด้วยครับจะทำอะไรคะ นี่ครับที่แม่ตัดลงมาได้หลายกิ่งนะ
มันอาบน้ำเลย
เดี๋ยวตอนพอตอนเย็นแม่จะบ่นว่าเจ็บเอวอะไรอีกนะครับเพื่อนๆคอยฟังเลยนะครับเพื่อนๆเจ็บเอววันนู้นวันนี้ก็ดูนะครับเพื่อนๆ
นี่ถ้าแกมได้เรื่อยมันได้ไหม ไม่อ่านเหรอ
จะขาดไหมครับเพื่อนๆอันนี้
ครั้งนี้ได้ไหมพ่อ
เอาเลยครับเอาเลยครับ แกกเลยครับแกกเลยครับ แกกเลยครับแกกเลยครับ นี่ก็ ครับ นี่ครับ ช่วย ดูนะครับนู่นแม่จะหักเลยครับ
ไม่ได้ไง
เอาให้หักไหมตุ๊ก เอาให้หักถ่ายคลิปแล้วไหมตุ๊กเอาให้หัก เออ ให้เรารู้เดี๋ยวรายการ Super Hundred เขาได้เชิญไป ผู้หญิงเก่ง
มันต้องพอเชือกนู้นไม่ดีว่าบอก เชือกกัน
เพื่อน วันนี้ครับ แม่เตรียมพร้อมแล้วครับดูนะครับแม่ใช้เวลานานหรือไม่อันนั้นดูนะครับนู่น เอียงมาแล้วครับ ดูครับเพื่อนๆนั่นนั่นเอียงมาแล้วครับ ผมต้องถอยหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะมันไกลมากครับโอ้เย่เพื่อนๆครับสุดยอดไหมครับ แม่ครับสุดยอดไหมครับโอ้โหสุดยอดครับ เป็นไงมั่งแม่ถ้าเขาพาไปออกรายการ Fifty Hundred ไอ Super Hundred นั่นแม่ทำแม่ไปไหม ไปไหม เขาให้ไปตัดแบบกิ่งยางภายในกี่นาทีอะไรวันนี้ไปไหม
สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวเหรอเอาเดี๋ยวให้เขาดูก่อนนะว่าเก่งไม่เก่งนะตอนนี้ครับ นี่แม่ผมเองครับติดต่อมาเลยครับศูนย์แปดสี่หนึ่งแปดหกสามแปดห้าแปดครับ <laughs> บ๊ายบายพี่ก่อนฝากกดอันนี้ก่อนบอกเร็ว ฝากกดไลค์บอกกดแล้วก็กดแชร์ กด subscribe
แม่อามเช้าเชียว
เออโอเคบ๊ายบายเร็ว